มีการส่งตัวเลขยอดขายรถยนต์เข้ามาใน เดือนที่เจ็ดเดือนกรกฎาคม นะครับแล้วก็มีการสรุปตัวเลขเจ็ดเดือนของยอดขายสะสมมาด้วยนะครับเราไปดูกันนะครับตลาดรถยนต์ในเดือนกรกฎาคมมีการขายไปได้ถึง หกหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม คันลดลงไป สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับกรกฎาคมปีที่ผ่านมา พอปาดหัวตัวเลขสะสมเจ็ดเดือนของปีนี้ นะครับก็มกราถึงกรกฎานี่นะครับมียอดสะสมไปแล้ว สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คันยังลดลงอยู่ถึง สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ละกันปัดเศษนิดหนึ่งนะฮะ สิบห้าจุดแปด นะครับก็จำได้เลยครับคล้ายครับคาตอนต้นปี ตอนต้นปีคือปิดงวดการขาย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ สองพันสิบสาม ตอนนั้นตัวเลขปิดสิ้นปีนี่ตกลงไปถึง สามสิบสามจุดแปด จุดเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับเอาเป็นเศษเศษก็กลมๆก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พอเจ็ดเดือนของปีนี้ ยังตกอยู่ไหมตกอยู่แต่ตกลงมาแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าแนวโน้มของการตกลงนั้นลดลง แนวโน้มของการตกลงที่ว่าดิ่งลงไปเนี่ยฮะตกลงมาแบบลดลงก็ถือว่า มีสัญญาณที่ดีขึ้นมากนะครับผมเองก็เช็คกับทั้ง การตลาดรถยนต์ที่อยู่ในส่วนกลางแล้วก็การตลาดรถยนต์ที่อยู่ในระดับท้องถิ่นในระดับจังหวัดในภูมิภาคเลยเนี่ยนะครับก็บอกว่าเดือนที่ผ่านมาเดือนกรกฎาเนี่ยแหละฮะ ก็แนวโน้มเริ่มดีขึ้นบ้างการซื้อการใช้รถการจองรถการเข้ามาดูที่โชว์รูมของรถนี่บรรยากาศดีขึ้นมากก็แน่นอนนะครับอย่างที่เคยคุยเคยวิเคราะห์กันไว้ว่ามีรถรุ่นใหม่เมื่อมีสัญญาณรถรุ่นใหม่เข้ามาจ่อด้วยเนี่ยก็จะยิ่งทำให้คนนั้นชะลอการซื้อเพื่อที่จะไปดูรถใหม่เพื่อที่จะเอารถใหม่นั้นไปเป็นตัวแปรไปเป็นตัวคิดคำนวณว่ารถรุ่นใหม่ของเราเราจะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนแล้วดีกว่าเก่าแค่ไหนอย่างไรนะครับ ก็มีหลักแต่ละหลักแต่ละคนมีวิธีแต่ละวิธีมีปัจจัยมีขนาดของเม็ดเงินมีการตัดสินใจแต่อย่างหนึ่งอย่างใดนั้นไม่เหมือนกันรู้แต่ว่าชะลอการซื้อไม่มาโชว์รูมทำงานไปก่อนนะฮะเก็บเงินให้มัน มั่นคงไว้ก่อนแล้วค่อยมานะครับไปดูตัวเลขกันเลยนะครับรายงานนี้นะครับคุณวุฒิกรสุริยฉันทนานนท์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติยอดขาย รถยนต์ของเดือนกรกฎาคมอย่างที่บอกนะครับ หกหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม คัน ลดลงมา สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็ พอเป็น แล้วก็แบ่งเป็นรถยนต์นั่งนะครับใน หกหมื่นแปดร้อย กว่าคันแบ่งเป็นรถนั่งยนต์นั่ง สองหมื่น สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า คัน ลดลงมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รถเก๋งนะฮะเดือนกรกฎาคม เป็นรถกระบะหนึ่งตันประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กับอีกสี่คัน ลดลงมา สี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมกระบะเริ่มเป็นรถที่สะท้อน เรื่องการประกอบการเรื่องการค้าการพาณิชย์กระบะตกตกลงลงมาน้อยหน่อยแล้วก็นับวันจะตกลงน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับก็แสดงว่า ถ้ามองแบบแนวโน้มมองแบบแนวโน้มนะครับการตกลงน้อยลงการตกลงน้อยลงเรื่อยๆก็ภายในประมาณสิ้นไตรมาสที่สาม นะครับก็คือกันยา นะหรือขึ้นต้นของไตรมาสที่สี่ไตรมาสสุดท้ายของปีถ้านับปีสากลเนี่ยนะครับ ก็แนวโน้มของกระบะอาจจะไม่มีการตกลงละอาจจะมีการโตละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แนวโน้มนะครับถ้าวิเคราะห์แบบแนวโน้ม ไปดูกันนะครับในรายละเอียดของเดือนกรกฎาคมอย่างที่บอกขายไป หกหมื่นแปดร้อยสามสิบหก คัน นะครับตกลงมา สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับกรกฎาคมของปีที่ผ่านมานะครับและ สืบเนื่องจากการตกลงที่ลดลงมานี้สืบเนื่องจากสินค้าเกษตรยังตก ยังทรงตัวในระดับต่ำ ราคาสินค้าเกษตรทรงตัวในระดับต่ำ ภาระหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับสูงส่งผลให้กำลังซื้อยังไม่ขยายตัวทำให้ผู้บริโภคยังคงเข้มงวดการจับจ่ายใช้สอยอยู่ด้วยนะครับ นี่ก็วันนี้เมื่อวานวันจ่ายใช่ไหมวันนี้วันศาสตร์จีน ฟังจากตัวเลขแม่ค้า ที่ เข้าไปสัมภาษณ์มานะครับเอาสักตลาดหนึ่งอย่างที่จังหวัดอ่างทองนี่ก็บอกว่า ปีนี้ความคึกคักของการจับจ่ายใช้สอยนั้นลดลงนะครับมีคนมาที่ตลาด น้อยลงแล้วนะครับแล้วคนที่มานี้มาซื้อของก็ซื้อน้อยกว่าที่เคยซื้อปีก่อนๆนี้ด้วยอันนี้ก็ยังสะท้อนบรรยากาศของเศรษฐกิจได้ชัดเจนมากขึ้นเป็นเสียงของแม่ค้าพูดนะฮะเพียงแต่ผมเอาเสียงจริงๆมาไม่ได้นะครับ เจ็ดเดือนสะสมของปีนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ลดลงไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบกับช่วง เจ็ดเดือนของปีนี้เทียบกับเจ็ดเดือนของปีที่ผ่านมาเป็นรถยนต์นั่งที่ยังตกลงอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รถเพื่อการพาณิชย์ยังตกลงรวม รวมเจ็ดเดือนเนี่ยนะครับยังตกลงอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมาจากภาพรวมของเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้า มันมีคำมาแล้วนะครับว่าฟื้นตัวช้า แสดงว่าฟื้นแล้ว แสดงว่าแนวโน้มฟื้นแล้วอย่างที่บอกนะครับผมลงภาคสนาม คุยกับบรรดานักทั้งนักการตลาดที่อยู่ส่วนกลางแล้วก็ท้องถิ่นด้วยเนี่ยบอกดีขึ้นแล้วนะครับก็หวังว่ามันน่าจะผ่านจุดต่ำสุดนะครับไปแล้วดังนั้นในศัพท์ ที่มีการส่งมานี่ก็บอกว่า ภาเศรษฐกิจโดยรวมฟื้นตัวช้าส่งผลต่อจิตวิทยาในการจ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนภาคเอกชนซึ่งมีผลโดยตรงกับตลาดรถยนต์นะครับนี่ก็ คือเนื้อข่าวนะครับมีการพยากรณ์ล่วงหน้าไปเลยนะครับในเดือนสิงหาคมถึงถึงแม้ว่าเราจะยังอยู่ในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาเกือบจะสิ้นสุดของเดือนสิงหาอยู่แล้วเนี่ยนะครับ แต่บทความนี้ก็วิเคราะห์ตัวเลขตั้งแต่มกราจนถึงกรกฎา นะครับบทความนี้นะครับสิ้นสุดณเวลานั้นนะตอนนี้เรารับรู้แล้วก็ซึมซับข้อมูลและความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจของเดือนสิงหากันมามากแล้ว นะครับไปดูบทความบอกนะครับว่า แนวโน้มของเดือนสิงหาจะยังทรงตัวนะครับการเบิกจ่ายเงินลงทุนจากรัฐ นะครับที่จะส่งผลในเชิงบวกต่อภาพรวมของเศรษฐกิจในประเทศ ประกอบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่จากค่ายรถยนต์ต่างๆและการจัดงาน Bangkok International Grand Motor Sale ช่วงต้นสิงหาเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญในการกระตุ้นการเติบโตของตลาดรถยนต์ นี่ถือว่าเป็น ข้อมูล ครั้งแรกของการวิเคราะห์ เรื่องตลาดนะครับที่บวกเอางาน Big Motor Sale นะครับ Big Motor Sale นะไปไว้ในปัจจัยหรือการวิเคราะห์ด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นชัดเจนมากขึ้น โดยลำดับว่างาน Big Motor Sale นั้นอยู่ในสายตาอยู่ในบทวิเคราะห์อยู่ในแนวโน้ม ขึ้นหรือลง แต่ตอนนี้ขึ้นอยู่นะครับของตลาดแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเดือนกรกฎาคมยังปรับตัวลดลงต่อเนื่องจากความกังวลความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจโลกรวมทั้งสภาพเศรษฐกิจโดยรวมในประเทศ ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัว ส่งผลให้ตลาดรถยนต์เดือนสิงหาคมยังอยู่ในภาวะ ทรงตัวนี่เป็นการวิเคราะห์นะครับนี่เป็นการวิเคราะห์เราไปดูตัวเลขกันเลยดีไหมครับ เมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากนักนะครับตัวเลขผม นั่ง บวกลบดีดลูกคิดแล้วพยายามจะหาตัวเลขที่เป็นยอดจองจากงาน Big Motor Sale ให้ได้ ดีดลูกคิดใส่สูตรคำนวณลงไปในตาราง Excel ด้วยการนำค่าเฉลี่ย ยอดขาย ค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นรถยนต์ยุโรปรถยนต์อะไรก็แล้วแต่ที่มีในรายงานของเราเนี่ยที่มาทาง Excel เนี่ย ก๊อป จากเดือนย้อนหลังสามเดือนมาโพสต์ไว้บนตาราง Excel แล้วก็หาค่าเฉลี่ยเอาสามมาบวกกันหาค่าเฉลี่ยกลางมาหนึ่งค่าแล้วก็เอามาลบกับตัวเลข ยอดขาย ที่อยู่ในเดือนกรกฎาคมที่กำลังจะรายงานนี่ปรากฏว่าตัวเลขมัน ตลกตลกหน่อยก็เลยไม่กล้ารายงานนะครับเพราะว่านี่เป็นวิธีคิดของผมเอง นะครับก็คือเอายอดขายเฉลี่ย พฤษภามิถุนาอ่าเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือน นะครับมาบวก ได้ค่าเฉลี่ยตัวหนึ่งแล้วหารสามถูกไหมฮะเอาสามมาบวกกันแล้วก็หารสามได้ค่าเฉลี่ยกลางตัวหนึ่งเอาค่าเฉลี่ยกลางนั้นมาลบกับยอดขายในเดือนกรกฎาคมผมว่ามันผมอาจจะคิดผิดไปนะครับก็เลยบางค่าย ยอดจองบวกมากเช่น สี่พันแปดร้อย คันแต่บางค่าย ติดลบผมเลยไม่กล้าประกาศคิดว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครจะแล้วก็เบอร์ต้นๆด้วยเนี่ยนะครับก็เลยคิดว่า วิธีคิดผมอาจจะผิดเอาเก็บไว้ก่อนนะฮะแต่ว่าไปดูยอดขายกันเลยดีกว่านะฮะยอดขายในเดือน กรกฎาคมข้ามมาแล้วเดือนที่เจ็ด นะครับเดือนที่เจ็ด Toyota ขาย ตลาดรถยนต์รวมก่อนนะครับทั้งเก๋งกระบะ เอส ยู วี รถตู้คอมพิวเตอร์อะไรก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็โตโยต้าก็ยังมียอดขายรวมอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คันยังติดลบอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับเทียบกับ กรกฎาคมของปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ อีซูตามมาเป็นอันดับ สองหมื่น กับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คันติดลบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ Honda แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม คันติดลบ ศูนย์จุดหนึ่ง จริงๆแล้วไม่ลบเลยก็ได้นะฮะเพราะมันเศษน้อยมาก มิตซูบิชิอันดับสี่นะครับ สามพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คันติดลบไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นิสสันเป็นอันดับห้า สามพันสองร้อยสี่สิบหก คันติดลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ Mazda เป็นอันดับหก สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คัน ติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ซูซูกิอันดับแปด หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คันติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับเก้า อันดับแปดอันดับอันดับเจ็ดเหรออันดับหกโทษทีนะอันดับหก Mazda นะครับ อันดับเจ็ด อันดับเจ็ดเป็นของ Ford นะครับ สองพัน อันดับหก Mazda ใหม่นะฮะ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง คันติดลบไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับเจ็ดเป็นของ Ford นะครับ สองพันหกร้อยหกสิบสาม คัน Ford ยังติดลบอยู่ สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับแปดนะครับ เอ่อเป็น Suzuki หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ คันติดลบ สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับเก้าไปเป็นของอเมริกันแบรนด์อีกครั้งหนึ่ง Chevrolet พันกับสิบเอ็ด คันติดลบอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Chevrolet ยังติดลบหนักหนาอยู่ในระดับสูงมากกว่าค่ายรถยนต์ทั้งหมดเลยต่อเนื่องมาหลายเดือนมากแล้ว ต่อเนื่องมาหลายเดือนมากแล้วนะครับ อันดับเก้าและอันดับสิบเป็นของยักษ์ใหญ่ของ Commercial Vehicle นะฮะหรือรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดใหญ่ก็คือ Hino นะครับเจ็ดร้อยกับอีกสองคันติดลบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิบอันดับตลาดรถยนต์รวมนะครับ ตลาดรถยนต์รวมนะครับพอแยกออกมาเป็นรถเก๋งผมจะรายงานเฉพาะห้าอันดับ นะครับ อ๋อจริงๆแล้วพอเป็นตลาดรถยนต์รวมแล้วต้องข้ามมาที่ตลาดรวม ตลาดรวมคือ มกราถึงกรกฎาคมเจ็ดเดือนของปีนี้ในตลาดรถยนต์รวมนะครับไปที่สิบอันดับเหมือนเดิมนะครับอันดับหนึ่งเป็น Toyota เหมือนเดิมครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น จากตลาดรวมที่บอกนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้า พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คัน ติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เป็น Toyota อันดับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า คัน ติดลบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสอง Isuzu แปดหมื่นสองร้อยแปดสิบ คัน ติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม Honda หกหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบหก คัน บวกมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นค่ายเดียวที่เริ่มติดบวกนะครับ ในอันดับที่เพิ่งรายงานมาสามอันดับ อันดับสี่เป็นของนิสสัน สองหมื่นเก้าพันแปดสิบ คัน ติดลบไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าเป็นของ Mitsubishi สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คัน ติดลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับหกเป็นของ Mazda หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คัน ติดลบ ยี่สิบ เอ่อ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โทษทีนะฮะ อันดับเก้า อันดับหกแล้วนะฮะ อันดับหกแล้ว อันดับเจ็ด โทษทีนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คันเป็นของ Ford นะฮะ ติดลบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันดับแปดเป็นของ Suzuki หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสี่ คัน ติดลบ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับเก้าเป็นของ Ford เอ้ย โทษทีฮะ เชฟโรเล่นะฮะ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบหก คัน ติดลบตลาดรวมนี่นะครับ สี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ และอันดับสิบ ฮีโน่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หกหมื่นหนึ่ง เอาโทษที หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คัน อีส เอ่อ ฮีโน่บวกมา สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่รถฮีโน่นี่ไม่มีรุ่นไหนที่น่าจะต่ำกว่าสัก เท่าไหร่ฮะ เอาแต่หัวเดียวอย่างเดียวไปนี่นะฮะ น่าจะ สี่ถึงห้า ล้านใช่ไหม ที่ว่าถูกๆหน่อยนะฮะ โอเค นี่คือ สิบ อันดับรถยนต์ขายในตลาดรวมมกราถึงกรกฎานะครับ ก็ตัวเลขก็คล่อมกันไปคล่อมกันมานิดหน่อยในอันดับ สาม ในอันดับสี่ และอันดับห้า นอกนั้น หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม เหมือนกัน สี่ ห้า หก นี่ไขว้กันไปไขว้กันมานิดหน่อย และ เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนกันหมดนะครับ จำง่ายๆ แยกออกมาเป็นกลุ่มรถเก๋งนั่งซีดานนะครับ ซีดานนี่อันดับหนึ่งในเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวเนี่ยนะครับ จากตัวเลข สองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเก้า คัน โตโยต้าเป็นอันดับหนึ่ง เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ คัน ยังติดลบอยู่นะครับ ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันดับสองเป็น Honda ห้าพันแปดร้อยสามสิบหก คัน Honda ในรถเก๋งเองก็ติดลบด้วยนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับสามครับ สองพันสองร้อยสี่สิบสอง คัน เป็น Mazda นี่แรงขึ้นมามาก พอเป็นรถเก๋งนะครับ บวกขึ้นมา โตขึ้นมาเนี่ยนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่เป็นของ Nissan หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คัน ติดลบไป ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และอันดับห้า เป็น Suzuki ครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด คัน บวกมา หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่มีอะไรที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับ Suzuki ได้เท่ากับ Ciaz อีกแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สาม สูบ บอดี้ใหญ่จัด ใหญ่จริงๆนะครับ ใหญ่จนเราแทบจะ หาคู่เปรียบในกลุ่ม Eco Car ไม่ได้เลยนะครับต้องไปเปรียบกับ Sub Compact ซึ่งยืนอยู่ในระดับตำแหน่งกลางๆของ Sub Compact ถ้าพูดถึงไซส์นะครับพูดถึงไซส์ของรถเนี่ยนะครับ Suzuki ซี เอส นี่ถือว่ามาถูกที่ถูกทางมากพอสมควรทำให้เขาบวกขึ้นมาได้ในห้าอันดับรถเก๋งขายดีนะครับในเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวนะครับ